หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคลหรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีชาวบ้านนำร่างของจระเข้สตัฟมามอบให้กับทางวัด ซึ่งในขณะนั้นพระไพรัตน์คือรักษาการเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม ท่านจึงได้สอบถามถึงความเป็นมาเป็นไปของจระเข้ตัวนี้ ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่าได้เจอจระเข้ตัวนี้ที่บริเวณแม่น้ำบางปะกงและได้ยิงจระเข้ตัวนี้จนถึงแก่ความตาย อภัยให้ข้าด้วยนะเจ้าจระเข้เอ๋ยเมียข้าชอบมางมกุ้งที่นี่ซะด้วย จากนั้นจึงได้ชำแหละเนื้อของจระเข้และแบ่งให้กับชาวบ้านเพื่อนำไปประกอบอาหารและได้นำหนังของจระเข้มาสตัฟเก็บไว้ที่บ้าน หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏว่ากิจการต่างๆประสบปัญหาขาดทุนและมีเรื่องเดือดร้อนอยู่บ่อยครั้งจึงคิดว่าอาจเป็นเพราะจระเข้ตัวนี้ จึงได้นำมามอบให้กับทางวัดเพื่อร้ายจะได้ทุเลาเบาบางลง เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับพระคุณเจ้า เมื่อพิจารณาดีแล้วพระไพรัตน์จึงได้รับเอาไว้และได้นำร่างของจระเข้ไปวางไว้ข้างกับกุฏิสงฆ์ แต่ก็มักมีเด็กมาเล่นซุกซนบางครั้งก็มีเด็กวัยรุ่นเอาหัวเข้าไปในปากของจระเข้ หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นคนนั้นประสบอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชนเข้ากับสะพานจนศีรษะแตกตาย อีกทั้งยังเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีกหลายต่อหลายครั้งจนเป็นที่ล่ำลือถึงอาถรรพ์ของจระเข้ตัวนี้ เมื่อมาพิจารณาดูแล้วพระไพรัตน์จึงคิดว่าจระเข้ตัวนี้อาจเป็นจระเข้เจ้าที่ที่อาศัยอยู่บริเวณศาลในแม่น้ำบางปะกง เมื่อจระเข้ตัวนี้ถูกฆ่าตายและถูกกระทำต่างๆรวมถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมซึ่งเหมือนเป็นการดูหมิ่น ยิ่งทำให้วิญญาณของจระเข้ตัวนี้มีความเครียดแค้นและพยาบาทเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านจึงได้กล่าวกับจระเข้ว่าให้เลิกอาฆาตพยาบาทและหันมาช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศล จากนั้นท่านจึงได้อธิษฐานต่อหลวงพ่อองค์ดำให้ช่วยโปรดวิญญาณของจระเข้ตนนี้ และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ท่านได้เชิญองค์ลือโจซือหรือเซียนซือบางคล้ามาทำพิธีแก้ดวงจิตที่อาฆาตของจระเข้อีกทั้งได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องกับการตายของจระเข้ตัวนี้มาทำพิธีขอขมาและได้ปิดทองตลอดทั่วทั้งตัวของจระเข้ จากนั้นก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ร้ายค่อยๆกลายเป็นดีขึ้นตามลำดับ และไม่ว่าทางวัดจะทำการสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วงมาโดยตลอด และหลังจากนั้นได้อัญเชิญร่างของจระเข้ไปไว้ในวิหารหลวงพ่อองค์ดำและตั้งชื่อว่าจระเข้โหราเทพารักษ์ และนี่คือเรื่องของท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราหรืออดีตคือพระไพรัตน์เจ้าของเรื่องเรื่องนี้นี่เอง ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ